สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Buddyfight แอล ที ดี นะครับ โดยวันนี้เรามาอยู่กับรายการใหม่ของ Channel เรานะครับ นั่นคือรายการประวัติตัวละครนะครับ เป็นประวัติของตัวละครต่างๆใน Buddyfight นะครับ แล้วก็จะมีสถิติการการเล่นนะครับ แล้วก็สถิติชนะ แล้วก็บัดดี้ต่างๆ และ world ทั้งหมดที่เคยใช้ของตัวละครตัวนั้นนะครับ ซึ่งเราประเดิมคลิปแรกด้วยตัวเอกของเรื่องเลยนะครับ Mikado Gao โอเคเรามาดูประวัติของเขากันเลย Mikado Gao นักเรียนชั้นป .หก โรงเรียนไอโบกาคุเอ็นและเป็นสมาชิกของโรงฝึกมิคาโดะไอดิจิจุนสึมีพี่ชายหนึ่งคนและน้องสาวหนึ่งคน ในปัจจุบันพี่พี่ชายของกาโอนั้นได้เสียชีวิตไปตอนที่กาโอยังเด็ก กาโอมีแรงจูงใจในการเล่นบัดดี้ไฟท์คือการ์ตูนที่พี่ชายตัวเองได้วาดเอาไว้ก่อนตาย นั่นคือลูกพี่เจ้าสุริยัน วันหนึ่งกาโอได้เปิดซองบัดดี้ไฟท์และได้พบกับดรัมบังเกอร์ดราก้อน จากนั้นทั้งสองคนจึงร่วมกันต่อสู้กับผู้เล่นมากมาย fighter มากมายหลายครั้ง กาโอนั้นเคยเป็นสมาชิกของบัดดี้โพลิสที่อายุน้อยที่สุด แต่ปัจจุบันในภาค ฮันเดรด นั้น เขาได้คืนตำแหน่งนั้นไปแล้ว กาโอเคยเปลี่ยนเป็นคนที่เคยเปลี่ยน world ในการใช้มากที่สุดในเรื่องแล้วนะครับ กาโอนั้นเคยใช้ Dragon World Magic World Dungeon World Hero World และ Legend World นะครับ สถิติชัยชนะต่างๆของกาโอนะครับ คือชนะ แปดสิบห้า ครั้ง แพ้ สี่ ครั้ง และไม่รู้ผลอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งในศึกที่ไม่รู้ผลนะครับ คือศึกที่กาโอสู้กับซันยะนะครับ ในภาคแรกแล้วจู่ๆ Duel Seeker ก็โผล่มานะครับ บัดดี้ได้แก่ Drum Bunker Dragon Magician Drum Thunder Knight Drum Bunker Dragon Puka Drum Rescue Dragon Drum Bunker Dragon Rescue Justice Dragon เอ้ย Justice Drum Bunker Dragon และอีกมากมายหลายตัวเลยนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นบัดดี้ที่เยอะมาก เพราะว่าแต่ส่วนใหญ่ก็เป็น Drum Bunker ทั้งนั้นเลยครับ ก็ฝากกดติดตาม Channel Buddyfight แอล ที ดี และประวัติตัวละครต่างๆนะครับ สามารถขอมาได้นะครับ โอเค goodbye.